สวัสดีครับดัส วันนี้เป็นแวมไพร์ครับ ชุดมันมาขนาดนี้แล้ว ผมจะเป็นตัวอื่นไม่ได้แล้ว
คนดูอย่าทำให้ผมโกรธนะครับ เดี๋ยวผมจะขย้ำขย้ำใจ
นี่ครับมาเลยครับ
ไม่อยากคุยกับป๋อแล้วสวัสดีครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
รู้จักแมงมุมขยุ่มหัวใจครับ
นั่นไง
ครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่สยามฮาโลวีนนะครับผม บอกเลยว่าเป็นการปิดซอยสยามนะฮะแบบมาในธีมฮาโลวีน เรื่องผีๆนี่เหมาะกับDVIมาก ตอนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ stage แล้วนะครับผม
ผมจะหลอกพวกคุณแล้ว เจอกันครับ
unit ผีร้ายครับ ผีดีอยู่ข้างหน้า ผีจองเวรผีอาฆาต ว่ายังไง เดินมาหรือเปล่า ข่าวลอยมา
สวัสดีครับพวกเรา DVI
อะไรนะ อะไรนะ
สนุกครับวันนี้รู้สึก joy มาก รู้สึกเป็นงานที่เราได้ interaction กับแฟนคลับ แบบเยอะมากๆ ก็ หวังว่าจะมี งานแบบนี้อีกนะครับ ก็
รอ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 
ใช่ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย
Happy birthday to you.
ทำไมซื้อหวยไม่ถูก
Happy birthday to you.
เย้
เนียนไหมเนียนไหม
เกือบแล้วขอให้ทุกคน มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ
สาธุ
สู้นะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคน
Love you. Happy birthday.